วันนี้ครัวเชิญเลื่อนลั่นอีกแล้วครับ โดยโค้ชทิวนะครับวันนี้โชว์ฝีมือ
เดี๋ยวเรามาช่วยกันปรุงได้เพราะพี่อยากจะกินแบบ
ครับ
พี่จะกินแบบบ้านๆแบบป่าๆแบบไม่
อืม
ไม่ <coughs> original แบบ
ครับ
อีสานอีสานอ่ะ
ต้องใส่ปลาร้า
อืม
หอมปลาร้าด้วย
ใจจริงแล้วอยากจะทำแกงลาวกินมากเลยแกงแบบลาวๆอ่ะพี่ชอบกินมากเลยนะ
ครับ ครับ
แกงลาวแกง
ที่อุบลเขาเวลาเขาต้มไก่เขาต้มอะไรเนี่ยเขาจะใส่ใบกะเพรานะพี่
อ่าอ่า
ไม่ใส่ใบไอ้แมงลักนะ
อ่า
เออแปลกเหมือนกัน
ก็อร่อยดี
ครับ มันก็หอมอีกแบบหนึ่ง
อืม
ดูครับเมนู
ตะเลิดอืม
ทีเด็ดครับ
ไม่รู้จะแซ่บหรือเปล่าช่วยกันปรุงด้วย
ครับ
อันนี้ผัดไก่ให้ให้มันนัวก่อนให้เครื่องแกงมัน
ผัดไก่
ให้เครื่องแกง
อันดับแรกนี่คั่วไอ้เครื่องแกงใช่ไหมพี่
คั่วก่อนอ่า
ผัดเครื่องแกงให้หอมนะครับ ใส่น้ำมัน พอหอม พอจามแล้วก็
ใช้ได้เหรอ
ใช้ได้แล้ว พอจามเสร็จแล้วก็ใส่ไก่ลงไปครับ
ตามด้วยน้ำล้างครกแล้วก็ครก
น้ำล้างครกนะครับ <laughs> ดูกระทะเราครับ มีเตา
เฮ้ย
เตาไฟฟ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เอาคั่วไป แล้วก็รอสักหน่อยครับ สุก แล้วก็ตักใส่จาน สุดท้ายใส่ใบอะไรพี่
ใส่ใบกะเพราเหรอตกลงจะผัดกะเพราใช่ไหมน่ะ
ไม่ไม่ใส่ใส่
ฮะ
มีใส่ใบไอ้กระพงกะเพราหรือใบอะไรอีกไหมหรือไม่ใส่ละ
ก็มีใส่ใบกะเพรา
ไม่สูตร
ตกลงเราจะผัดพริกหรือยังไง
ไม่ไม่สูตร สูตรพี่เนี่ย สูตรพี่เนี่ยว่า
ตกลงตอนแรกพี่ตอนแรกพี่ว่าจะไม่ใส่กะเพรานะ
อ๋อ
พี่ก็จะใส่แบบแค่เนี้ยเพราะว่า
ก็ไม่ต้องใส่หรอกพี่
เออมันจะใส่หอมสักหน่อยนึงอะไรเงี้ย
ครับ โอเคครับ
ต้นหอมขอซอยต้นหอม
ครับ
หั่นเป็นท่อนๆยาวๆสักหน่อยนึง
อืม
อืม
นี่ครับ
มันจะเราจะเป็นเป็นพริกไก่เราไม่ได้กินผัดกะเพราไก่อะไรเงี้ย
ครับ ผัดพริกแกงไก่
เออ
ประมาณนั้น นี่ครับ มีเครื่องปรุงอะไรก็ใส่ลงไปนะครับ
<laughs> ขอหยอหน่อยนะผมหยอเยอะครับผมกลัวไม่อร่อย
ใส่ใส่เยอะ อร่อยเยอะ
เออ ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายครับ
เออ น้ำปลาใส่ลงไป ซอสใส่ลงไป ขาดไม่ได้ก็คือรสด่วนครับนี่ ผงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
เราก็รสดีสักหน่อย ดูนี่เราก็เน้นอุ้ย ใส่หลายแซ่บหลายครับ
นี่ฝีมือระดับมิชลินนะครับเนี่ย
<laughs>
จานเดียวไม่พอต้อง ต้องสองจานสามจาน
ตามมีตามเกิดนะครับตามมีตามเกิดโภชนา คือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มันลำบากหน่อยก็คือมันเป็น กระทะเล็ก
ครับ
เตาเล็กอืม มันจะสุกอุ้ย ว้ายเอา
<laughs> นี่ครับ อย่าดราม่านะครับ อย่าดราม่านะ ดราม่านี่ผ่านไปเลยนะครับ
อืมตามมีตามเกิดนะครับ
อันนี้ไม่ใช่เชฟกระทะห้างนะครับ กระทะไฟฟ้า
เคี่ยวนานมาก เพราะว่า
หอม
เพราะว่าจะให้ไก่มันสุกไม่งั้นไก่ไม่สุก
ครับ เดี๋ยว
เอาเคาะตรงไหนก็หล่นตรงนั้นเลยเว้ยเออ เอานี่ดีกว่า
โอเคนะครับ เดี๋ยวมาติดตามตอน ตอนตักใส่จานตอนสุก
ตอนสุกแล้วดีกว่า เราก็จะใส่น้ำซุปไปอีกหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายไก่ก็จะได้สุก ขอต้นหอมเจ้าหน่อย
ครับ
เอาปลา
ขาด
เอาปลาร้านมพี่ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ
ครับ
เดี๋ยวดีก่อนอ่ะ
ขาดไม่ได้คืออันนี้นะครับ
ยังไม่แซ่บเลยอืมโอเค
น้ำปลาแดกครับ
ใส่หลายไหม
มันจะหอมนะ
มันจะเค็มมา ต้องตัดน้ำตาลนิดนึงเปล่า
พอแล้วพี่
น้อยไปเปล่า
เอาแค่หอมพอ กลัวมันเค็ม ฟ้าหน่อยพี่
ฮะ
ฟ้าอยู่พี่
เดี๋ยว อืมกลิ่นออกแล้วครับ
หอมครับ
ไหนอาจารย์ลองมาชิมดูดิมันขาดอะไรเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ผัดเผ็ดไก่ ใส่มะเขือพวงด้วย นี่ บะแข้งครับ บะแข้ง ถ้าเป็น ถ้าว่าเป็นภาษาใต้นี่เขาเรียกว่า ลูกแวงนะครับ ลูกแวง ลูกแวง
นี่เกิดมีลูกเนียงลูกตอนะอู้แซ่บมาก
ใช่ครับ ถ้ามีสตอด้วยนี่โอ้โหเหมาะเลยครับ